นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะด้วยพระกรุณาธิคุณของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนา ทรงธำรงมั่นในพระพุทธศาสนาโดยทรงรับเป็นองค์ประธานโครงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนณวัดป่าบ้านตาดทำให้คนไทยทั้งแผ่นดินได้มีความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองใต้ร่มพระบารมีพระบรมราชจักรีวงศ์อย่างทั่วถึง สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงได้รับการปลูกฝังความศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนามาตั้งแต่ทรงพระเยาว์จากสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนี จึงทรงมีพื้นฐานความรู้ด้านพระพุทธศาสนาจากทั้งสองพระองค์ทรงประกอบพระกรณียกิจด้วยพระจริยวัตรอันงดงามยิ่งด้วยดำรงพระองค์เป็นพุทธมามกะและพุทธศาสนูปถัมภกผู้ซึ่งเปี่ยมด้วยพระศรัทธาอย่างแรงกล้าทรงเอาพระทัยใส่บำรุงและผดุงพระพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาของชาติไทยทรงปฏิบัติพระภารกิจในฐานะพุทธศาสนิกชนเป็นนิจทรงส่งเสริมการปฏิบัติธรรมตามรอยพระศาสนาทรงอุปถัมภ์พระสงฆ์และพุทธบริษัทอีกทั้งทรงส่งเสริมการปฏิบัติศาสนพิธีต่างๆตามบูรพคติยประเพณีอย่างสมบูรณ์ ทรงสืบสานพระศาสนาด้วยพระศรัทธาที่มั่นคงโปรดการสนทนาธรรมกับพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งหลายและทรงน้อมนำหลักธรรมคำสอนต่างๆมาเป็นแนวทางในการดำเนินพระจริยวัตรตามวิถีแห่งธรรมเพื่อประกอบพระกรณียกิจต่างๆด้วยพระเมตตาต่อราษฎรอยู่เป็นนิจ ยิ่งกว่านั้นทรงมีความเลื่อมใสศรัทธาในหลักคำสอนของพระธรรมวิสุทธิมงคลหรือหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนพระอริยสงฆ์วัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี ทรงประวารณาพระองค์เป็นศิษย์และบุตรบุญธรรมด้วยหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนมีเมตตาธรรมอย่างสูงและมีบทบาทในการเผยแผ่ธรรมะแก่สังคมอย่างกว้างขวางอีกทั้งยังเป็นผู้นำในการช่วยเหลือค้ำชูประเทศในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ ด้วยพระศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนาวันนี้จึงได้เป็นประดุจสายทานพระบารมีเพิ่มพูนศรัทธาของศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนเพื่อร่วมกันสืบทอดพระพุทธศาสนาของชาติให้มั่นคง
ขอบุญคุณน้ำจิตน้ำใจของทุกท่าน ที่ได้ ทั้งมากทั้งน้อยนะแต่ถ้าเราจะบรรยายไปก็ มันหลาย หลายเหลือเกินหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนอาจจะเป็นหลายล้านคนจากต่างประเทศก็มี ที่โอนเข้ามาสร้างพระเจดีย์หลวงตาไม่ใช่แต่ในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์ผู้ออกแบบทั้งหลาย และประธานใหญ่คือทูลกระหม่อม และพระองค์เจ้าสิริภาที่เป็นผู้ออกแบบกับคณาจารย์มหาวิทยาลัยศิลปากร จากนั้นกับพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า
ทรงพระกรุณารับเป็นองค์ประธานโครงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนตามคำกราบทูลเชิญของคณะศิษยานุศิษย์ซึ่งมีความประสงค์ที่จะสร้างอนุสรณ์สถานแสดงหลักธรรมคำสอนของหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนผู้เป็นแบบอย่างในการทำความดีเพื่อพระพุทธศาสนาและประเทศชาติมาโดยตลอด โดยทรงโปรดให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงเป็นผู้ดำเนินการออกแบบพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆในการออกแบบ
การสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงตามหาบัวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็มีคำว่าพิพิธภัณฑ์ ก็คือนำเรื่องราวขององค์หลวงตาชีวิตของหลวงตานับตั้งแต่อยู่ในเพศของคฤหัสถ์ฆราวาสมาถึง20 ปีจนกระทั่งวาระสุดท้ายคือบั้นปลายชีวิตของท่านท่านเห็นภาวะของประเทศชาติในยุคนั้นเป็นภาวะที่ล้มละลายในทางเศรษฐกิจ ท่านก็ออกมาโครงการช่วยชาติเพราะฉะนั้นองค์หลวงตาเนี่ยท่านเป็นแบบอย่างของคนดีที่สมบูรณ์ที่สุดท่านก็เป็นคนเก่งที่สมบูรณ์อีกเช่นกันที่จะให้ผู้คนเข้ามาศึกษาแล้วก็น้อมนำเอาเป็นคติตัวอย่างของคนทั่วไปได้
พระกรุณาธิคุณในครั้งนี้ได้ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจและพลังศรัทธาพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศได้ร่วมใจกันสานต่อพระปณิธานในการสืบทอดพระพุทธศาสนาในถิ่นอีสานที่ยังคงดำรงอย่างมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองเหนืออื่นใดสะท้อนให้เห็นถึงสายใยความผูกพันว่าพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์ ชาติ แผ่นดิน ประชาชน จะเกื้อหนุน เกื้อกูล หนุนนำ อยู่ภายใต้ผืนแผ่นดินไทย ใต้ร่มพระบารมีอย่างยั่งยืน สายธารแห่งพระบารมียังคงดำเนินต่อไป ด้วยพลังแห่งศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั้งแผ่นดิน เพื่อร่วมกันสืบทอด พระบวรพระพุทธศาสนาให้มั่นคงตลอดไป สวัสดีค่ะ